สวัสดีค่ะทุกคน ตาจากช่อง Smile Story นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งอบอุ่นหัวใจ และอาจทำให้คุณยิ้มทั้งน้ำตา เรื่องที่ว่าแมวของเราเนี่ยเขารู้ได้ยังไงนะว่าเรากำลังเศร้า คุณเคยไหมคะ วันที่เรานั่งเงียบๆไม่อยากคุยกับใคร ใจเราหนักมาก น้ำตาเหมือนจะไหล แล้วจู่ๆเจ้าเหมียวเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ มาหยุดอยู่ข้างๆ หรือปีนขึ้นมาบนตัก แล้วมองเราด้วยดวงตากลมโตเหมือนกำลังพูดว่า ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ตรงนี้ และความน่าทึ่งคือ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นเพราะแมวมีความสามารถพิเศษในการอ่านใจ และรับรู้อารมณ์ของเราได้ลึกกว่าที่เราคิดค่ะ หนึ่ง เรดาร์อารมณ์ของแมว แมวไม่มีเสาเรดาร์นะคะ แต่มีบางอย่างที่ใกล้เคียงมาก ตาเรียกมันว่าเรดาร์อารมณ์ จากงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบ Animal Cognition Journal ตีพิมพ์งานวิจัยที่พบว่าแมวจดจำสีหน้าและน้ำเสียงของเจ้าของได้ และสามารถปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับอารมณ์ของเรา ถ้าเราหัวเราะ เสียงเราสดใส แมวอาจเดินเข้ามาเล่นด้วย แต่ถ้าเราพูดช้า เสียงแผ่วลง แมวอาจเลือกนั่งใกล้เงียบๆ เหมือนคอยเฝ้าดูเรา มุมมองของผู้เชี่ยวชาญ จอห์น แบรดชอว์ นักพฤติกรรมศาสตร์แมวจากมหาวิทยาลัยบริสตอลบอกไว้ในหนังสือ Cat Sense ว่า แมวไวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดในสิ่งแวดล้อม และรวมถึงสภาวะอารมณ์ของมนุษย์ด้วย สอง ประสาทสัมผัสที่อ่านความเศร้าได้ ความลับอยู่ที่ประสาทสัมผัสของเขาค่ะ หนึ่ง ตา แมวสังเกตท่าทางเราได้ละเอียดมาก ไหล่ห่อ เดินช้าลง หรือการหลบตา ล้วนเป็นสัญญาณ สอง หู น้ำเสียงเราที่ช้าลง หรือการหยุดพูด คือสิ่งที่แมวจับอารมณ์ได้ทันที สาม จมูก Ohio State University พบว่า ฮอร์โมนในร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์เช่น คอร์ติซอล ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเครียด และแมวสามารถดมกลิ่นความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ สาม พฤติกรรมที่บอกว่าแมวรู้ว่าคุณเศร้า เดินมานั่งใกล้กว่าปกติ ใช้หัวถูเรา นอนซบหรือทับบนตัก ส่งเสียงเหมียวเหมียวแบบแผ่วเบา เอาของเล่นมาวางตรงหน้า เหมือนจะบอกว่ามาเล่นกันสิ เวลาที่แมวทำแบบนี้ มันคือการบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้ และนั่นคือภาษารักของเขาค่ะ สี่ ทำไมแมวจึงตอบสนองต่อความเศร้า เหตุผลใหญ่ๆมีสองอย่างค่ะ หนึ่ง สายสัมพันธ์ อยู่กับเราทุกวัน รู้จังหวะชีวิตเรา และสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ทันที สอง สัญชาตญาณการดูแล แม้แมวจะไม่ใช่สัตว์ที่อยู่เป็นฝูง แต่ในบ้านคุณคือครอบครัว แจ็คสันกาแล็กซี่เคยบอกไว้ว่า เวลาที่แมวมาหาคุณตอนคุณเศร้า เขาไม่ได้มาหาเพื่อแก้ไขความรู้สึกของคุณ แต่เพื่ออยู่ข้างๆคุณ ห้า ตอบแทนด้วยความรักของแมว กอด ลูบ หรือเล่นกับเขาเมื่อเขาเข้ามาหา พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ จัดมุมพักผ่อนเงียบๆให้เขา สังเกตภาษากายของเขาเช่นกัน ความรักของแมวไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่อยู่ในการกระทำเล็กๆที่เขามอบให้เราทุกวันนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือเศร้า ลองมองไปที่แมวของคุณนะคะ คุณอาจเห็นเขาหลับหรือแอบมองคุณอยู่ แต่เชื่อเถอะค่ะ ในใจเขา เขากำลังบอกว่า เราอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไปไหน และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณยิ้มได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Smile Story เพื่อรับเรื่องราวน่ารักน่ารักของแมวที่จะทำให้ทุกวันของคุณอุ่นหัวใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน